สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นรายการ ไทยมูฟทอล์ค ช่วง Earth View ในสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้เนี่ยยังยังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดนะครับของโควิดระลอกใหม่นะหลังปีใหม่ เหตุการณ์ตรงนี้ทำให้รายการนี้จำเป็นจะต้องปรับกลยุทธ์นิดนึงนะครับในการที่จะพูดถึงเรื่องของโควิดเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากปีที่แล้วเราได้สัมภาษณ์อาจารย์หมออุดมไปแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์การคาดการณ์ ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรการป้องกันควบคุมในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วกันนะครับซึ่งจะเปรียบเทียบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ภาพรวมของประเทศไปดูสไลด์ที่หนึ่งกันครับท่านผู้ชมครับสไลด์นี้นะครับจะมียอดของอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเมื่อประเทศไทยเรา reopening นะครับในการเปิดประเทศเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้วมาเนี่ยนะครับยอดของ ผู้ติดเชื้อผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อเนี่ยนะครับสถานการณ์จริงนั้นสีน้ำเงินเนี่ยค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะครับมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงช่วงหลังปีใหม่นะก็จะเห็นว่า curve นั้นกระดกขึ้นมานะครับในเส้นสีเทานั้นนะครับเป็นการพบการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และฉีดวัคซีนใกล้เคียงกับช่วงเดือนธันวาคม หกสิบสี่ นะครับประชาชนส่วนใหญ่ย่อหย่อนต่อการปฏิบัติตาม ยู พี ก็คือ Universal Prevention นะครับการป้องกันตัวแบบครอบจักรวาลในระดับสากลเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเราย่อหย่อน curve จะขึ้นไปประมาณนั้นนะฮะทีนี้ถ้าเผื่อสีส้มล่ะครับสีส้มนี่คือพบการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนในช่วงนั้นนะครับโอกาสติดเชื้อเพิ่มสูงช่วงปีใหม่ฉีดวัคซีนใกล้เคียงช่วงเดือนธันวาคมหกสิบสี่นะฮะขณะที่ทุกภาคส่วนยังคงปฏิบัติตามมาตรการ วูก้านะครับมาตรการ วูก้าคืออะไรเดี๋ยวจะไปพูดถึงกันนะครับส่วนเส้นที่สามนั้นนะครับก็เป็นเส้นที่เป็น scenario หรือฉากทัศน์ของผลจากโอกาสติดเชื้อเพิ่มปานกลางฉีดวัคซีนได้เร็วขึ้นในทุกกลุ่มขึ้นมาอีกนะครับลดกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมากแล้วก็ปฏิบัติตาม วี ยู ซี เอ หรือ วูค่า นี่อย่างเคร่งครัดนะครับในภาพต่อไปผมขอขอบคุณศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ของกรมประชาสัมพันธ์นะครับเห็นไหมครับว่าหน้ากากผ้ามัสลีนเนี่ยสามารถใช้ซ้ำได้ถึงร้อยครั้งนะครับแล้วก็มีการบำรุงรักษาโดยการแช่น้ำผสมผงซักฟอกนะอาจเติมน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดนะก็แช่ถึง สิบถึงสิบห้า นาทีขยี้เบาๆที่หน้ากากและยางรัดหูด้วยนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะฮะแล้วก็ตากให้แห้งก็นำมาใช้ได้อีกนะทีนี้มาดูในส่วนของ วูค่านะครับ วูค่าเนี่ยภาพที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นสี่มาตรการด้วยกัน วูค่า V ย่อมาจากวัคซีนนะครับจะเป็นต้องฉีดให้ครบเพื่อที่จะให้ลดการป่วยหนักลงได้นะครับอันที่สองก็คือตัว U นะครับ ยู พี ก็คือ Universal Prevention นะครับเราต้องสวมอะไรครับหน้ากากนะครับเว้นระยะห่างนะฮะใช้ช้อนกลางส่วนตัวนะครับช้อนกลางส่วนตัวแล้วก็ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอเมื่อจับต้องสิ่งสัมผัสต่างๆนะครับที่เป็นสาธารณะหรือแม้แต่ในบ้านเราเองนะครับส่วนตัว C ก็คือตัว COVID Free Setting นะครับสถานที่ให้บริการพร้อมที่จะให้บริการได้รับวัคซีนตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์นะฮะส่วน A นะครับย่อมาจาก เอ ที เค หรือ Antigen Test Kit นะครับพร้อมตรวจเสมอเมื่อใกล้ชิดกับคนติดเชื้อ หรือมีอาการของโรคทางเดินหายใจเกิดขึ้นนะครับเอ่อเดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าเราจะเข้าไปที่ใดก็ตามแม้ว่าในสถานศึกษาสถาบันการศึกษา หรือว่าเข้าไปที่ประชุมต่างๆนะครับทุกคนจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค กันเป็นประจำครับก่อนที่จะเดินก้าวเข้าไปในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นได้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับแล้วก็ชุดตรวจ เอ ที เค ก็สามารถหาได้อย่างง่ายดายขอบคุณข้อมูลสไลด์นี้นะครับจาก H Focus นะครับเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขด้วยเช่นกัน ทีนี้มาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ต่างๆเนี่ยขอให้ท่านได้ติดตามนะครับพื้นที่ที่ประกาศนะครับเป็นสีต่างๆแล้วก็มีมาตรการของทางจังหวัดต่างๆเนี่ยให้ใกล้ชิดที่สุดครับเพื่อเราจะได้ชนะไปด้วยกันนะครับหลังจากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเรามีประสบการณ์มาแล้วสองปีผมคิดว่าเราทำได้นะครับในการที่จะช่วยกันลดปัญหานะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคลงไปได้ในไม่ช้าแล้วครับภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้นะครับถ้าเราสามารถที่จะช่วยกันป้องกันนะครับตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเหมือนกับที่เราเคยทำกันมาแล้วครับก่อนเข้าบ้านจะต้องมีการถอดเสื้อผ้าที่ออกไปนอกบ้านนั้นนะครับเพราะว่าท่านนั่งตามผิวสัมผัสต่างๆเหมือนกับอาจารย์กรรมนาถเองที่นั่งอยู่ที่ห้องส่งในขณะนี้มือที่เท้าลงมานะครับกางเกงที่นั่งลงไปที่เบาะสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องกลับไปก็ต้องซักทันทีนะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับโรคติดต่อต่างๆเสื้อผ้าต่างๆไปถึงบ้านก็ถอดออกนะครับใส่ตะกร้านอกบ้านนะครับนุ่งผ้าเช็ดตัวผ้าขาวม้าเดินเข้าบ้านไปทำอะไรครับสระผมล้างตัวให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะพูดคุยกับคนอื่นนะครับแมสใส่แล้วนะครับวันหนึ่งหรือถึงระยะเวลาที่จะต้องทิ้งถ้าเป็นไม่ใช่แมสแมสผ้าแมสลินก็ท่านก็จะต้องทิ้งไม่ใช้ซ้ำนะครับนี่มาดูเรื่องของระดับการเตือนภัยจากโรคโควิด สิบเก้า และคำแนะนำประชาชนโดยในสถานประกอบการปีหกห้านะครับคำแนะนำสำหรับประชาชนและสถานประกอบการนะครับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยวันนี้เราพูดถึงในระดับที่สี่กันนะครับถ้าไปสถานที่เสี่ยงนะครับพยายามงดเข้าแล้วครับสถานที่เสี่ยงคือพวกอะไรครับที่มีการรวมตัวของกลุ่มบุคคลมากๆนะครับเช่นร้านอาหารที่มีห้องปรับอากาศ งดทานอาหารร่วมกันงดดื่มสุรานะครับในร้านถ้าทำได้สถานการณ์โรคก็จะดีขึ้นและหลังจากที่โรคหายไปแล้วนะครับกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะเราก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเดิมครับพยายามเลี่ยงนะครับไปซื้อของในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดหรือห้างสรรพสินค้าที่เบียดเสียดกันครับอาจารย์กำนัดไปสังเกตมาก็ปรากฏว่าในพื้นที่ต่างๆนะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี้ยจำนวนคนลดลงเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านสเต็กนะแถวหมู่บ้านนะครับหรือว่าใกล้เคียงบ้านเนี่ยคนก็เริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับเพราะมีการระมัดระวังตัวกันมากขึ้น พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากนะครับเพราะว่าจะเสี่ยงใกล้ชิดผู้อื่นนะครับที่อยู่นอกบ้านหรือแม้แต่ในบ้านหรือแม้แต่ในรถนะครับถ้านั่งกันหลายๆคนนี้ก็กรุณานะครับรถตู้อย่างนี้นะครับหรือรถบ้านก็ตามนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่างดร่วมกิจกรรมนะครับตามกฎเกณฑ์ต่างๆของทางจังหวัดที่ได้ประกาศตามพื้นที่ต่างๆไปนะครับในนี้เป็นระดับที่สี่นะครับแล้วก็ในส่วนของการเดินทางข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดนั้นถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้นะครับขอความกรุณาเลยนะครับจัดการ work from home นะครับจัดจำนวนคนนะเข้าไปประชุมเข้าไปนั่งหรือเข้าไปทำงานเนี่ยให้น้อยลงนะครับ work from home ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับที่จำเป็นในที่จะต้องจัดคนประมาณนั้นนะครับแล้วก็ชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดหากจำเป็นก็ให้ใช้รถส่วนตัวนะครับหยุดของรถการสาธารณะไปชั่วระยะเวลาหนึ่งสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ยังจำเป็นจำเป็นเต็มที่เลยนะครับในการปฏิบัติตาม Universal Prevention หรือมาตรการครอบจักรวาลส่วนการเดินทางออกและเข้าประเทศนั้นเลี่ยงขอให้เลี่ยงก่อนเลยนะครับเพราะตอนนี้ต่างประเทศนั้นระบาดมากๆทีเดียวมากกว่าเราด้วยนะครับถ้าเข้าประเทศก็ขอให้กักตัวนะครับในระบบของควอรันทีนต่างๆที่รัฐจัดไว้ให้นะครับเพราะนั้นนี่คือคำแนะนำที่อยากจะฝากไว้ครับในช่วงสัปดาห์นี้และสัปดาห์ต่อๆไปนะครับฝากไว้ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านหวังว่าทุกท่านคงจะมีสุขภาพดีและสามารถป้องกันในยกสุดท้ายไปด้วยกันได้เพื่อประเทศไทยของเราเพื่อโลกของเรานั้นจะกลายเป็นโลกที่ปราศจากโควิด สิบเก้า นะครับอาจจะมีอยู่บ้างแต่กลายเป็นโรคประจำถิ่นไปเพื่อการปรับตัวเข้าสู่สถานการณ์และจุดสมดุลใหม่ของโลกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ